เกี่ยงปะนี่มันเป็นไร จอดกันอยู่เกี่ยงปะนี่
มื้อนี้วันที่สิบเก้าบ่ครับ
จอดกันอยู่เกี่ยงปะนี่
แต่ลงยี่สิบน้องแล้ว จากวันที่หนึ่งมาฮอดวันที่สิบเก้าเลยแต่บ่ได้ลงยี่สิบน้อง มื้อนี้พอปานใดหมู่นั้นไปได้หลาย ไม่
ไม่ ของเที่ยง นี่เจ้าของอยู่บ่
ไม่ ถ้ามีไม่ไปเดี๋ยวที่นี่
โอ้
ไปลงแม่
เดี๋ยวเราพี่ลงไป เดี๋ยวว่า
เกี่ยงปะนี่จอดกันอยู่
เตรียมจอดกันเลยสิครับ
เกี่ยงปะนี่อะไร เขาว่าอย่างไร
เออเดี๋ยวบนหนัก
อะไรอ่ะ
โอ้ย ครับเนี่ย
เก็บปลาเพิ่งซื้อหรอครับ เริ่มแล้ว นี่มาเทศเบิ่งปลานี่เอาอัดวิดีโอเบิ่งกันนะถือว่าถือ เออ บ้านศาสตร์ ตำบลเมียงบัว ชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ อย่างฟ้าเจียนกูนมาเทศเบิ่งนี่ ปลานิลมันติดตัวซ้ำใดเพิ่นว่าตัวทั่วฟ้าบาทมันแม่นบ่
ว่าจะฟ้าบาทฟ้าองค์
ฟ้า <laughs> อันนี้เสียนเหียตั้ง
ครับฟ้าองค์
นี่ซ้ำฟ้าองค์ว่าซั่น
ฟ้าบาทอย่างน้อยอยู่
โอ้ยแหคือว่าแตกบัดนี้
บ้านปลาดูมันอยู่นี่
เออ
บ่อยู่เนาะ
เอาของน้ำบักท่านนี่
ปลาดูนี่ดอก
โอ้เดียดมันนี่ไหม
บัวปลาดูนี่ก็อยู่ดอกแต่ แต่เขาว่าปลาดูในคุกในอย่างนั้นมันขนาดนี้นะ
เอา แม่มีหยนมีเหยียนเนี่ยบ่
ขาดแห
โอ้ยอย่าว่ากาดแหตัว
มันเรียนสากแห
ตายแล้ว คันคันขาดแหมันก็แหพื้นนี่ก็ขายพื้นละพันตัวนั้นเหลียวมันบ่ได้ขึ้นราคาของเขาแล้ว เอามันไปแล้วตัวนั้นเอามันไปอีหลีถึงคือไปออกไปหลายแต่
เฮ้ยผมมาปลานิ่นตัวเก่าละ โอ้มันเป็น ปลานิ่นตัวเก่ามันก็สิแล่นน้ำก้น
นี่
<laughs> มันเลยนะคนคน
มันแล่นนะมันแล่นน้ำเหี่ยติ
ไว้บ้านไหนที่นี่ตัวเก่าแต่ปะที
มันแล่นมาเนาะ
โอ้ยแดดมันห่อนเนี่ยมันห่อน
ห่างไปไสก็สิไปน้ำโอ้มัน
ปลาตั้งแต่อันตั้งแต่หัน หางหนองจะจิฮอดหัวหอนหนองก็ยังสิเป็นตัวเก่าอีกอยู่
เอาพอได้นั่นอยู่ดอก ถือไม่ถือค้อนเนี่ย
อืม
พูน
เอา
โอ้มันบ่ตัวเก่าดอกลูกพี่ไอ้รุ่นนี้
มันบ่เก่าแล้วมีตัวปลาลูกพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง กันกะติอันน้อยก็ฟ้าบาดจังน้อยอยู่แต่ก็ใหญ่ก็ฝ่ามือผมอยู่
ก็ตัวจิบก็จี
ได้สักขีดประมาณ
นี่ครับ
น้อง
สักขีด
น้องน้องฟ้าองค์พุ่นละตัวละโลกว่าพุ่นแล้วนี่
แปดขีด แปดขีดได้บ่
ครับอ่า
อืมอันนี้โลโลอยู่นี่
แม่มึงไป
คนตายให้ปลาตาย
เลยแหน ถึงเอาตัวแห มันก่อนมา แล้วหก
ยังก่อน กาทิมเหรอ
ต้องเอาเบอร์ที่สิบมา เป็นป่าไปยังนั่น ไปกบ
แม่นี่แบบ โอ้ตัวงามอยู่หรอ อ้าตัวแบบนี้แม่
คือเว้ย
ไหนดูต่ำปานนี้นะเบิ่งดู
นี่สองสามสองตัว
ขึ้นมาผิดติอ้าว
ตัวแบบนี้
โอ้ ปลานิ่น เอาเบิ่งขนาดปลานิ่นนะคะ
ปลาคอว่าเหี้ยเกี้ยงอยู่
นี่
ปลานิ่นแหมปลาคอกับตัวบ่ง่าย
พอเอาใส่ทางฟ้ามือกันนะตั้ม นี่
หามเอ้ยว่าได้จับมันปักโลดปลาเป็ดนี่ไหม
อืมปลานิ่นปลานิ่น
อันนี้
โอเค ประมาณนี้ค่ะผลเทศบันเซอโกค่ะตำบลเซอโกกอำเภอวาปี ลงวันที่เท่าใดเกาะผู้รับเหมา
สิบแปดครับ
สิบแปดกุมภา
รับตัวนั้นขึ้นโซ่เนี่ย
ที่จะถึงนี้นะคะแพร่หาร้อยฟังสองร้อย
นี่เป็นที่ตายตายแล้วมึง
สะดุ้งสะดุ้งเท่าใดเกาะ
ลงเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อย
ทางสองร้อย
จ้าเดินฟังสองร้อยคือกันนะคะ เอาปล่อยปล่อย
คนนี้มาเทียบ
เอาเอานี่ลงไปปล่อยแล้วสิได้ปิดคลิป
เอาคนนี้แล้วมาเทียบถ้าเทียม ไปยโซสื่อลายนี่มูลมัดได้นี่เหรอ ยังมึงไป
ปลดเลยปลดเลย โอเค โอ้ปลานิลงามเนาะ
ปลานิลงามนะ
งามครับโอเคขอบคุณค่ะ เออ
ตัด ตัด ตัดพี่น้องเด้อ ไฟไหม้แหไฟไหม้แห ไฟไหม้แห อืม อืมปักก่อนปักก่อน
จอจอ จอจอ อืม อืม
ป้าป้า
ไง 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 จ้า
พี่น้องน้องค่ะ
บ้าบ้า บ้าบ้า บ้าบ้าบ้า บ้าบ้า
เผาพี่น้องรถเผา
นี่คืองามแต่ว่า
บ้าบ้า
พี่น้องเบิ้ง
โอ้น้ำปักดัก
เด็ดเลย อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
บ้าดอน
เออเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อน้องข้าหน่อยน้องข้าไง ได้โล
เทศปลาครับมื้อนี้บ้านจานนะครับบ้านจานทง
เอาดิ
อำเภอเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด สุดซ้ำนี่บอกว้าคุณยงนอกแลนบุมบัมมัมอยู่คุณเอามาพี่เพิ่นก็เบ้อซ้ำยงนอกมา เถียงปลานิ่นจอดกันเลยครับ
นี่ที่เกียงปลาเลย
หลายครับเป็นเถียงปลานิ่น คุณไผ่บุมบัมบุมบัมอยู่กลาง จะบ่ได้ก้าวดอกยางตกยางตกเลยเถียง
โอ้ยนี่โอ้
เอามันปวดยากเลยนะ เอารถเพิ่นได้สิเฮาเฮาพร้อมกันรถ แม่มแม่มฟงออกก็พร้อมกันเจ็ดเส้น หลายครับครับปลานิ่น โอ้ไปบุมบัมบัมมึงกันนะปลาโตปลากระโหมตัวซ้ำใดแล้วก็สามโลไป ว่ามันสิถืออยู่บ่ปลากระโห นั่นบึ้นบึ้นเนี่ยนะให้มันปลานิ่นไง บ่ลงดอกมันของแล้ว โอ้ผุนผุนกับของพ่อผุนผุน
กูดึงขึ้นเลยได้ตั้ม
เออดึงเลยดึงเลย
ดึงขึ้นเลยดิ
ดึงเลยว้าวแต่ยุงเทิงกับมีแต่ตัวใหญ่ครับ สามตัวโลสองตัวโลสี่ตัวโลมีหมดครับ
ดึงขึ้นเลยได้ตั้ม ดึงขึ้นเลยได้ตั้มดึงขึ้นเลยได้ตั้ม
แม่ม โอ้มีแต่ตัวงามครับวันนี้เนี่ยเจ็ดเส้นนะครับนี่ ดึงขึ้นไปอีกนะ จักหน่อย โอ้มีแต่ใส่งามๆเลย
เอาเลยจับกดแขนเขาเลย
เป็นปลานิ่นนะครับ
คุณเบิ้งนี่นะคุณเบิ้งของพี่
เดี๋ยวไปเบิ่งอีกพื้นหนึ่งกันเบิ่งอีกพื้นหนึ่งกัน
จับมาพี่
นี่ครับพื้นหนึ่งสองพื้นพร้อมกันนะครับ มันของยังพี่ โอ้ยนี่กระจังคือกันครับ เต็มเหียอะเนี่ย โอ้ยเอาปวดบัดนี้ ยัง โอ้ <laughs> จุ่มแย่เลย
เอาเบิ่งตั้มร้อยเอ็ดครับเทศปลามือนี่ จักสิถือกหน่อยถือกหลายว่าซั่น
อ๋อขาดขาดขาดตัวบึ้กเลยนี่
กระหู้ครับกระหู้
โอ้ปะนี่โอ้ตก
ปลานิลตัวใหญ่ครับ
เอามาได้ดี
สนามดาวอังคารครับ
บอกก็ยึดไปเดี๋ยวจิบอก ไม่ดังสวดสวดสวดด้วยแฮผม
ปาด หนักแล้วครับเบิ่งใกล้ๆครับ
มา
เอาเลยครับ
จับไปให้เอา ขึ้นมาพี่น้อง
โอ้ตัวปลาไหม
ครับตัวปลานิลครับ
อืม ปลาตัวละโลกว่า
ปาด
ยังครับจะว่า ของแขก
เอายกปล่อยปลาก่อนบัด นี่
ของแขกอยู่กลางๆของปีปีปีมันรวมกันดิ ของไป เดี๋ยวพ่อ โอ้ใส่สองตัวลูกวัวสาย